สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 16 นะครับผม วันนี้หวยรัฐบาลออกครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ ก็มาลุ้นกัน 3 ฮานอยวันสุดท้ายนะครับก่อนที่จะหยุดพักผ่อน 1 วันนะครับและเจอที่วันอาทิตย์นะครับฮานอยปกติผู้วานออกเรียงครับ 35405 ครับ 35405 วันนี้เด่นสุด 9 ครับ เด่นสุด 9 รอง 5 นะครับ ยังไงฟังผมเสร็จทั้งคลิปถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านนะครับ 09 49 09 49 59 ครับผม 05 มาแล้วมาอีกได้นะครับ 85 แล้วก็ 40 ครับ มัด 5 เข้าไปครับ 3 ตัวนะครับ 509 549 559 599 505 500 585 588 แล้วก็ 540 ครับ เรียงนี่ตามเบิ้ลหน้าเบิ้ลนะ แต่พูดถึงเขาไม่เรียงนานมากนะ ยังไงก็ถ้าถูกใจตามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม